เกร็ดความรู้วันนี้เรามาดูต้นสนฉัตรกันค่ะ อันนี้ดูเบื้องต้นแล้วสนคือกลัวอยู่แค่2อย่างคือโรคของสนพวกเพลี้ยพวกรา สวัสดีค่ะวิวจินดาการ์เด้นนะคะ วันนี้หลังจากส่งมอบไปแล้ว1เดือนค่ะ เราจะมาดูนะคะว่าวันนี้เราจะทำอะไรกันบ้างนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราจะดูภาพรวมก่อนค่ะ หลังจากส่งมอบแล้ว1เดือนนะคะ ว่ามีความเสียหายตรงไหนบ้าง พื้นดูนะคะว่ามีการยุบตัวหรือเปล่า หรือทรุด หรือมีรอยแตกหรือเปล่านะคะ หลังจากเราส่งมอบ ต้นไม้ดูว่ามีการตายหรือเปล่านะคะ อย่างเช่นนี่ค่ะ เราเห็นแล้วน้องไม่รอดแล้ว1ต้น เดี๋ยวเราจะมีการเคลมให้กับลูกค้านะคะ ต่อมาค่ะ ต้นไม้สูงนะคะ อันนี้เรารับประกัน3เดือน แต่ดูจากเบื้องต้นแล้วเนี่ย น้องมีการเจริญเติบโต น้องมีการแตกกิ่งใหม่ อันนี้ถือว่าผ่านแล้วค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะ เราทำในหน้าร้อน ซึ่งค่อนข้างที่จะร้อนมาก เรากังวลว่าหญ้าของเราจะไม่รอด แต่ก็เพราะความพยายามของลูกค้าด้วยค่ะรดน้ำเช้าเย็นก็เลยเป็นอย่างที่เห็นค่ะ เขียวชอุ่มแล้ว นอกจากงานสวนแล้วนะคะ งานพื้น อันนี้ลูกค้าใช้เวนโทล่าค่ะ ส่วนตัวนี้มาเป็น layer เลย มาชั้นที่2 เป็นศิลาของ SCG แล้วชั้นล่างสุดเป็นขอบ 16 นะคะ ส่วนสีขาวๆนั่นเป็นคิ้ว ขนาด 10 เซนค่ะตัดแต่งเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นสภาพแบบนี้เลยสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่เบอร์ตรงนี้ และแฟนเพจตรงนี้นะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ